โรงเรียนบ้านบึงตะโก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลพลกรัง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 161 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 15 คน โดยมีนางมนสิชาบุญทัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านบึงตะโก ได้รวบรวมผลการดำเนินงานตามเกณฑ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ไว้ 4 ด้าน ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านบึงตะโก จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลด้านการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา โรงเรียนบ้านบึงตะโก ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลด้านคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางมนสิชาบุญทัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงตะโก มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การขับเคลื่อนบริหารงานโครงการ การนิเทศ กำกับติดตามงานโครงการ และการประเมินผลการดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้นวัตกรรมการขับเคลื่อนด้วย MK2 Model M Moral Network เครือข่ายคุณธรรม ต้นแบบความดีเพื่อนำไปสู่ชุมชนดีศรีบึงตะโก K1 Knowledge องค์ความรู้คู่คุณธรรม ครู นักเรียนได้องค์ความรู้จากการทำโครงงานคุณธรรม 1 ภาคเรียน 1 ชุมชน 1 โครงงานคุณธรรม สร้างสรรค์คนดีศรีบึงตะโก นำไปสู่เด็กดีศรีบึงตะโก และครูดีศรีบึงตะโก K2 King น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ การดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับภารกิจหลักและงานประจำ เพื่อนำไปสู่โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ยั่งยืน มีความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ด้านที่ 3 ด้านครู ครูโรงเรียนบ้านบึงตะโกทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน ปลูกฝังคุณธรรม และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน กับครูโรงเรียนอื่น กับหน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา มีความสามารถในการเป็นวิทยากรในการจัดค่ายคุณธรรม ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านคุณธรรมหลายกิจกรรม อาทิเช่น ครูดีไม่มีอบายมุข ครูดีศรีโคราช ครูต้นแบบการสอนรายวิชาพุทธศาสนา เป็นต้น ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านบึงตะโกทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรม มีโครงงานคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ นักเรียนร้อยละ 87.80 ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มีการจัดตั้งชุมนุมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านบึงตะโก มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อสร้างนักเรียนดีให้บ้านเมือง สร้างครูดีให้ห้องเรียน สร้างผู้บริหารดีให้โรงเรียน และสร้างโรงเรียนดีให้ชุมชน